สวัสดีทุกท่านครับ ท่านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านรัฐมนตรีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีนะครับ ที่วันนี้ได้รับเชิญมาเป็นประธานมอบนโยบายเรื่องการปราบปรามและป้องกันเรื่องของยาเสพติด ซึ่งเป็น ปัญหาใหญ่ระดับชาติ ขอขอบคุณกระทรวงยุติธรรมที่ช่วย จัดการเป็นเจ้าภาพในวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่านอกจากปัญหาเรื่องของปากท้องค่าใช้จ่ายสูงแล้วเนี่ยปัญหายาเสพติดเนี่ยแพร่กระจายไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ในประเทศไทย ช่วงที่ พรรค ร่วมรัฐบาลของเราทั้ง11พรรคไปหาเสียงกัน ผมเชื่อว่าเป็นที่ประจักษ์ดีว่า นอกเหนือจากเรื่องปัญหาปากท้องแล้วเนี่ย ปัญหาเรื่อง ยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งผมว่าทุกๆพรรคการเมืองที่ออกไปหาเสียง รวมถึงทั้งฝ่ายค้านด้วยก็เห็นด้วยว่าเป็นปัญหาใหญ่ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ พรรคร่วมรัฐบาล ตอนหลังเรามาฟอร์มรัฐบาลเนี่ยเราให้คำมั่นว่าจะเป็นวาระแห่งชาติ โดยที่ตัวผมเองในฐานะนายกรัฐมนตรีจะนั่งที่หัวโต๊ะและเป็นประธานในการ ทำให้ปัญหาเหล่านี้ ในระยะอันใกล้ ลดน้อยลงไปแล้วก็หมดไป ในที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาผู้เสพให้เป็นผู้ป่วย แล้วก็รักษาเขาดูแลเขา ส่งคืนเขากลับสู่อ้อมกอดของพ่อแม่พี่น้องของเขาเองนะครับ ให้มีอาชีพที่เหมาะสม รวมไปถึงการ ป้องกันที่ต้นน้ำด้วยว่าไม่ให้เขาไปเสพ นะครับ เราจะมีมาตรการทำกันอย่างไร ไปถึงระยะสุดท้ายที่ ยึดยาเสพติดมาแล้ว มีระยะเวลา ในการเผาทำลายที่ช้า ซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องตอบสังคมหลาย ๆ เรื่อง ตรงนี้ก็พยายามทำให้เวลากระชับขึ้น รวมถึงทั้งการยึดทรัพย์ด้วย ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ถ้าเกิด process นี้ทำให้ช้าก็จะทำให้เกิดการ ผู้ผลิตมีสถานภาพทางการเงินแข็งแกร่ง แล้วก็สามารถ มาผลิตได้อีกนะครับ รวมไปถึงปัญหาที่ ลักลอบนำเข้าประเทศไทยเป็นทางผ่านของสารตั้งต้น หรือว่ายาเสพติดเองก็เป็นปัญหาใหญ่ พูดไปประมาณ 3 นาทีนี้ก็คงจะทราบว่าครบทุกมิติมีหลาย ๆ มิติ ซึ่งผมเชื่อว่า ท่านผู้มีเกียรติที่ท่านที่นั่งอยู่ในนี้ก็รู้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ แต่ก็ต้องมีจุดเริ่มต้น ขอให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เรามาร่วมมือร่วมใจกันขจัดปัญหานี้ออกไปจากสังคมไทย ผมขออนุญาตให้ท่านเลขา ดำเนินการประชุมไปตามวาระเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นเสียงจากนายกรัฐมนตรีนะครับทุกท่าน
เรียน ท่านนายกรัฐมนตรี
ลำดับต่อไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ท่านรองนายก ผู้เข้าร่วมประชุม
จะ รายงานผลการดำเนินการนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีได้ ชี้ให้เห็นความปัญหาและผลกระทบจากยาเสพติด ซึ่ง ในอยากจะกราบเรียนว่า ในเรื่องของยาเสพติด ผมคิดว่าในรอบ 50 ปีของการแก้ปัญหายาเสพติด ที่เดิมเราก็ยกเป็นวาระแห่งชาติเป็นสงครามยาเสพติดเป็น เอาการปราบนำหน้า เราได้มี ประมวลยาเสพติดขึ้นมา เพื่อ ต้องการที่จะให้แก้ปัญหายาเสพติด ได้ ในการยอมรับ ของสากลของสหประชาชาติซึ่งในประมวลกฎหมายยาเสพติดนั้น ได้ให้ความสำคัญผู้นำในการแก้ปัญหายาเสพติด คือท่านนายกรัฐมนตรี ได้เป็นประธานคณะกรรมการปปส.โดยจะมีคณะกรรมการประกอบด้วยหน่วยงานประมาณ34 คนซึ่ง จะเป็นบทบาท
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่
ที่ การเข้ามาแก้ปัญหา
นะฮะ การประชุมนะครับ
ที่ หลากหลายของผู้คน
เราจะเก็บภาพได้ประมาณ10นาทีทุกท่านนะครับจากนั้นแล้วเราจะเดินทาง
และที่สำคัญ จะเป็นเรื่องที่
ไปจุดที่ 2แล้วก็ทาง
ต้อง อาศัยการบูรณาการและไม่ต้อง
แล้วก็นายกนะครับก็จะเป็นผู้แถลงข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ
ทุกท่านเลยเพราะ บางครั้งการ ก็ โดยไม่มีผู้นำนั่งหัวโต๊ะนะครับการแก้ปัญหาจะยากผมมีตัวอย่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระจายข่าวสารนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดที่
ความรุนแรงของยาเสพติดนะ ช่วงปี 2540 เรา
2นะครับเดี๋ยวนายกก็จะแถลงข่าวแล้วก็ผล
รวบรวมหลักฐานได้
ของการหารือนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องรอติดตามกัน
ในปี